สวัสดีค่ะ วันก็ได้เอาภาพบรรยากาศของเมื่อคืนมาฝากนะคะ ได้ถ่ายเก็บไว้แล้วแต่ว่าไม่มีเวลาลงนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ดึกนะคะ เพราะว่ามาขายมันปิ้งนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็บรรยากาศค่ำคืนนะคะ รำวงย้อนยุคนะคะ ของบ้านท่าสวรรค์นะคะ ตำบลปะคาด อำเภอปะคาดอ้อ ตำบลบ้านท่า บ้านท่าสวรรค์ ตำบลปะคาด อำเภอปะคาด จังหวัดบึงกาฬนะคะ ทุกท่านคะเอ่อพอดีไม่ได้อยู่บ้านนานก็พูดผิดๆถูกๆเนาะชื่อหมู่บ้านเพราะจะเพิ่ม เพิ่มหมู่บ้านขึ้นมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ มันจะมีหนองมุม ท่าสวรรค์ แล้วก็ท่าสุขสันต์นะคะ ท่าสุขสันต์นี่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน นะคะ อ่า นี่ก็หวานถ่ายในบรรยากาศของวัดให้ดูนะคะ เป็นงานประจำปีนะคะ ภาคอีสานเขาจะเรียกว่าบุญผะเหวดนะคะ บุญผะเหวดนะคะ ซึ่งจะมีสลับ เปลี่ยนกันไปนะคะ เป็นหมู่บ้าน หรือว่าเป็นคุ้มนะคะ เหมือนของหวานเนี่ย วัดท่าปากน้ำก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจากบ้านท่าสวรรค์เสร็จก็จะเป็น วัดถ้ำเจีย วัดถ้ำเจีย แล้วก็จะมี บ้าน วัดถ้ำเจียนี่เป็นบ้านหนองมุมนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้าน ห้วยแม่ซอด ห้วยแม่ซอดจะตรงกับบ้านโนนชัยศรีนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีบ้าน วัดถ้ำศรีทนนะคะ นี่มันก็จะสลับปันกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ ในเขตอำเภอปากคาดนะคะ แล้วก็จะมีนอกๆเขตนั้นนะคะ ก็จะมีได้ยินข่าวแว่วๆมาบ้านนาดงก็จะมีนะคะ แล้วก็ บ้าน ทางบ้านไร่นะคะ ทางไปทางบ้านนาดงก็จะมีนะคะ เร็วๆนี้นะคะ อีกไม่นานนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็จะได้ไปพบปะกันที่นั่น แล้วหวานจะได้ถ่ายรูปให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม หวานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมาค่ะ